ครับผมจะดูเหรียญ jfin นะครับ jfin อ่า jfin ก็กลับเตรียมเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะไปขึ้นไปได้ถึงไหนถ้าให้ผมดูนะครับ ถ้าเกิดว่าผมยังไม่มีของนะครับ โซนที่ผมรอรับนะครับ ผมจะรับอยู่แถวๆโซน สี่สิบเก้า ห้าสิบ บาทนี่แหละครับนะอาจจะแถวๆห้าสิบ บาทนะครับ ก็เป็นโซนแนวรับของ Time Frame Day ส่วน Time Frame เอส สี่ นะครับ ก็ถามว่ามีโอกาสลงไหม ผมก็ว่ามีนะครับ มีในที่นี้หมายความว่า เขาได้กลับเทรนเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ แต่ระหว่างทางอาจจะย่อได้นะครับผม เราต้องคิดหน่อยนะครับว่าตอนนี้ jfin อยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ ถ้าเกิดกลับไปที่ สองร้อย กว่า เราเราจะกำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็นั้นเราต้องต้องมาคิดความเหมาะสมในการทำกำไรของเรา ถ้าเกิดว่าซื้อที่ หกสิบ บาท ลงเหลือ สามสิบ บาท เราจะขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องบริหารความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับ ตอนนี้ลงมาอยู่แต่แถวแนวรับจิตวิทยาก็คือ หกสิบ บาทนี่แหละครับ แต่ถามว่าถ้าย่อย่อได้อีกไหม ผมคิดว่าย่อได้โซนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสะสมระยะยาวก็ไม่มีปัญหานะครับ น่าจะลงมาแถวๆห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ได้ อาจจะจะเล็บลงมาแถวๆโซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สี่สิบเก้า สามสิบเจ็ด เนี่ย โซนนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าคริปโตอ่ะจ้องเก็บสั้นๆเนี่ย ส่วน สิบ ตังค์ ยี่สิบ ตังค์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่ามันมันน้อยมากครับ เปรียบเทียบกับการทำกำไรหรือขาดทุนนะครับ ดังนั้นแล้วเวลามันขึ้นขึ้นได้ไม่ประเดี๋ยวมันก็ขึ้นได้เลยนะครับ นี่โซนนี้นะครับ แล้วก็จะขึ้นต่อนะครับ จะขึ้นแบบนี้ก็ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ก็ตาม step เวลามันขึ้นเจ้ากวาดขวาก็ขวาเลยนะครับ จะพรวด เพราะบางช่องเนี่ยตั้งอยู่ หนึ่งร้อย หุ้น สองร้อย หุ้น หนึ่งหมื่น หุ้น หนึ่งพัน หุ้น ถ้าเกิดเจ้ากวาดสักร้อยล้านแบบนี้ก็พรวดไปได้ แต่เวลาขายคุณก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าเจ้าทุน สามสิบ ขึ้นไปห้าร้อยที่พรวดลงมาเพราะอะไร เพราะว่าเจ้ามี หนึ่งร้อย ล้าน หนึ่งร้อย ล้านนะครับ สมมติว่าสมมติว่าราคาที่อ่าสองร้อยอืมสองหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าแปดอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าหนึ่งร้อยถ้าเกิดว่าเจ้าต้องการขายหนึ่งแสนหน่วย วางช่องละ สองพัน หน่วย สามพัน หน่วย สี่พัน หน่วย ห้าพัน หน่วย สุดท้ายราคาก็พรวดลงมาหนึ่งร้อยทันทีเลย มันก็ไดรูทก็คือลงมาเลย แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าต้องการขายปั๊บมีคนตั้งซื้ออยู่นี้อ่าห้าหมื่นหน่วยที่ราคาสองร้อย อ่าห้าหมื่นหน่วยที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ เจ้าจะขายได้สองราคาเลยนะครับ ราคานี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าพรวดลงมาเนี่ยก็จะได้แค่สองราคานี้ แต่ถ้าเกิดราคานี้รับแค่หนึ่งร้อยหน่วยสองร้อยหน่วยราคาก็พรวดลงมานะครับ นี่คือความหมายนะครับ แต่เจ้าคงไม่โยนขายเหมือนเวลาซื้อสองร้อยตอนนี้อยู่ที่สองศูนย์หนึ่งแล้วเจ้าจะโยนขายพรวดลงมาแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเจ้าขาดทุนนะครับดังนั้นแล้วก็ลุ้นกันต่อหวังว่าจะขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้ลงมาอยู่แถวๆแนวรับจิตวิทยาก็คืออ่าสาม อ่าคือเท่าไหร่นะครับคือแถวๆหกสิบนะครับแถวๆหกสิบ หกสิบจุดสามสิบตังค์หกสิบสามสิบตังค์นะครับ หกจุดสามศูนย์ ตังค์นะครับ ก็คิดว่ามีโอกาสนะครับที่จะไปต่อแล้วนะครับ เพราะว่ามันลงมาเยอะแล้วเช่นกันก็เหมือนกับเหรียญกลับเช่นกันนะครับ แต่ยังไงก็ มองว่ามีโอกาสลงได้เช่นกันนะครับ กลับอาจจะหลุดหนึ่งร้อยได้นะในมุมมองส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่ติดดอยอยู่เพราะไหนๆซื้อครั้งแรกว่ามันจะไป หนึ่งพัน เป้าหมายยังไม่ถึงพันเลย แล้วคุณจะไปท้อมันทำไมนะครับ ยังไงก็ ตอนนี้ข่าวดีเยอะแยะแต่ราคาไม่ไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้ามันมีข่าวมันทำให้คน ซื้อตลอดไงแล้วคนก็จะได้เทขายราคาที่สูงที่สูงเอาข่าวมาออกขายที่สูงที่สูงพอข่าวเริ่มไม่มีเริ่ม ขาดทุนแล้วสุดท้ายราคาก็วิ่งกลับสุดท้ายคุณก็ไปไล่ซื้อต่อนะครับเนี่ยเป็นกงกรรมกงเกวียนก็เหมือนกับตลาดหุ้นนี่แหละครับก็ประมาณนี้นะครับอันนั้นต้องใช้ประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับผมใช้ประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับประสบการณ์จากคนอื่นเนี่ยได้แค่บอกได้ว่าเออเขาอย่างนู้นอย่างนี้ก็เริ่มมาจากเงินหนึ่งร้อยก็ประสบความสำเร็จในชีวิตเราก็เอามาเป็นความฝันได้แต่ถ้าเกิดเราไม่ลงทุนเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้ นี่คือ trend line ที่เขาจะต้องไต่ไต่ระดับไปไปนะครับประมาณโซนนี้อ่าขึ้นขึ้นลงลงไปตรงนี้ถามว่า step ต่อไปถ้าเขาไปในประมาณหกสิบแปดแต่แถวโซนนี้ครับหกสิบห้านะครับก็น่าจะเป็น pattern เป็นแบบนี้ นะครับถามว่าหลุดก็หลุดโซนไหนก็หลุดโซนนี้เลยนะครับแต่แถวโซนห้าสิบสามโซนห้าสิบ อ่าโซนนี้นะครับอ่าถามว่าไปไหนนะครับปั๊บปั๊บปั๊บเป็นแบบนี้ได้นี่ผมวาดมันเหมือนง่ายนะครับแต่สุดท้ายระหว่างทางมันยากนะครับแต่แถวห้าสิบนะครับโซนนี้โซนห้าสิบ ห้าสิบสามเนี่ยน่าจะเป็นกรอบกรอบรับนะครับกรอบนี้ก็คือประมาณสักสี่แปดสี่เก้านะครับผมนะครับจงเก็บให้มันเต็มที่พอแล้วเราก็พอแล้วก็ปล่อยให้มันไป run trend ไปนะครับผมคนจะไม่เราไปขายให้คนให้คุณค่าตอนหลังนะครับบอกว่าตอนที่ราคามันถูกเนี่ยไม่มีใครสนใจนะตัวบาทสองบาทไม่มีใครสนใจนะครับแต่เวลาสองร้อยขึ้นมาเนี่ย กระตุกขึ้นมาเนี่ยมีคนที่เสียดายแล้วก็เข้าไปซื้อสุดท้ายก็ติดดอยก็เป็นธรรมดานะครับทุกคนก็ถ้าคุณติดดอยยังขาดทุนอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนปกติของโลกนะครับไม่ใช่เป็นคนพิเศษอะไรเลยนะครับเหมือนซื้อหวยถูกอ่ะผิดอ่ะคุณก็ปิดเหมือนกันทั้งโลกแต่เวลาคุณถูกขึ้นมานะครับดังนั้นแล้วเราก็ ตัวนี้มีโอกาสรวยได้นะครับสำหรับเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับปัญหาคือซื้อซื้อขายเนี่ยผมคิดว่ายากแต่ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นขายเป็นเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าซื้อมาเพื่อแค่แค่ฟลุกอ่ะอาจจะได้แต่ถ้าเกิดฟลุกมันไม่ฟลุกทุกตัวนะครับมันมีฟลุกแค่ตัวสองตัวแต่ปัญหาคือถ้าเกิดเราไม่มั่นใจมันมากพอนะครับแล้วก็โชคช่วยด้วยนะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับโชคชะตาช่วยด้วยนะครับบางครั้งซื้อไปแล้วรู้งี้ตัวนี้เมื่อก่อนอยู่สองตังสามตังไม่น่าขายมันเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่า mindset คุณคิดแต่จะไปเอาแต่ตัวอื่นนะประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้คิดนะครับคลิปนี้ ถ้าลงมานะครับก็เจ้าไม่ยอมไม่ลงหรอกต้นทุนเจ้าเราก็เห็นอยู่ไม่ใช่ว่าเจ้าคนที่มีตังที่มาซื้อให้ดูหลักร้อยล้านอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่าเขาคงไม่ยอมไม่ลงหรอกเขาก็ถัวถัวอยู่นั่นแหละนะครับแต่ไม่รู้ว่าต้นทุนเขาเท่าไหร่นะครับสี่สิบเก้าเนี่ยครับเราก็ไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับผมก็ฝากไว้คิดนะครับสี่สิบเก้าไปสองร้อยห้าสิบฝากให้คิดนะครับโอเคผมคิดให้ก็ได้นะครับเจ้าได้ร้อยห้าสิบ สมมติรอบนี้เจ้าทุนใหม่เจ้ามาจากฐานที่สิบบาทมันนี้ขึ้นไปปั๊บกี่เท่าตัวห้าสิบ หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบอ่านี่คุณเคยคิดแบบนี้บ้างไหมว่าจะได้เท่าไหร่โอเคเข้าที่ห้าสิบ ส่วนเก็บ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ หกสิบนะครับทีนี้สมมติว่าราคาห้าสิบนะเป็นอกเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคนที่เข้าได้ห้าสิบนะครับทุกๆการเคลื่อนที่ของห้าสิบทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณซื้อที่หกสิบทุกๆการเคลื่อนที่ของหกสิบอีกหกสิบ หกสิบก็ต้องไปราคาที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับคุณจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดต่อนะครับผมบวกไม่ถูกแล้วนะครับก็ฝากไว้คิดนะครับยังไงก็การลงทุนมีความเสี่ยงทุกคนก็ต้องศึกษาและตัด